ครับมาดูการผสมอาหารให้วัวนะครับ อันนี้คือ กาก เมล็ดทานตะวันนะครับบดอัด ให้เป็นแท่งให้เป็นก้อนนะครับ กากเมล็ดทานตะวันนี้ได้มีการสกัดน้ำมันออกแล้วนะครับ ก็เหลือแต่กากก็ยังมีธาตุอาหารอยู่เยอะนะครับ วัวชอบกิน นะครับแต่ในเบื้องต้นนี่วัวจะไม่กินเพราะมันไม่รู้รสชาติวัวที่ไม่เคยกินนี่มันจะไม่กินไม่รู้รสชาติเพราะฉะนั้น วิธีทำให้มันกินก็คือเอาหัวอาหาร นี่ครับหัวอาหาร อันนี้สูตรโปรตีน 21% นะครับผสมคลุกเข้าไปเลย ครับ แบบนี้นะครับ คลุก ไม่ต้องคลุกอะไรเอาไว้ข้างล่างนะครับมันจะคลุกเองโดยอัตโนมัติเวลามันกินนะครับอันนี้เป็นอาหารข้นนะครับ เป็นสูตรทำให้วัวอ้วน ก็ลองดูนะครับ มันจะอ้วนจริงหรือไม่ วัวที่พร้อมๆนี่ นะครับ มีแต่กระดูกนี่นะครับลองให้มันกิน ลองดูครับลองดู วิธีการคลุกเขาคลุกแบบนี้ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมชอบมากเลย ชอบมากเลยนะครับ อันนี้คือ สูตรทำให้วัวอ้วน สูตรทำให้วัวอ้วน การกินเนี่ยมันจะเป็นจังหวะ ในการเคี้ยว นะครับ ลูกผสมระหว่างซาโรเดกับบามัน โอ้สูงเลยนี่ ใหญ่เจนเทินเลย มาหาอะไรบ่
มาจาก
โอ้
เมืองที่
อันนี้ลูกผสมบามันเนาะ ดำๆนี่
ครับ ถึงตัวนั้นตัวนั้นแม่ตัวนั้น แม่สาว แต่ว่าตื้นนี่แม่
ตัวผู้ตัวแม่ในลูกนี่
ตัวผู้ครับในตัวผู้
โอ้ โอ้
ไปนี่
ว่ามันโซนคนบนนี่
ไปละ เฮ้ยเฮ้ยเอาแม่
โอ้ท่าทางขนาดเลย
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
บามันได้หน่อยเนาะ
ครับประมาณ
ลูกผสมบามันอ๋อ ผสมหลอดบ่
สมโต
ผสมตัวอ๋อ พ่อพันธุ์กระบาดเท่าไหร่ตัว
เราก็ว่าไปประโมงครับ
โอ้
ประโมงก็มีของครับนี่ตัวนี้ แม่ใส่ซาเดตัวนี้มันแม่ แต่ มันให้ปีหนึ่งดิ
ซาโรเล่อันนี้
ครับ
เป็นงัวของซุนบ่ตัวนี้
บ่งัวเจ้าของเอง
ของงัวเจ้าของเองเนาะ อู้ ซาโรเล่ ซาโรเล่ตัวสูงใหญ่ปานนึงบ่
แม่นี่
ซาโรเล่แท้บ่ได้ลูกผสม
ครับ ลูกไอ้สมหลอดครับ
โอ้ สมหลอด
หลอดมาจากแม่ธรรมดา แต่ว่าอะไรตัวนี้ผมไก่ลูกมา หก